เป็นแล้วจะมีเมียได้ยังไง ก็อยู่กับยายจนแก่เนี่ยยายก็อยากได้หลานแต่เองไม่มีเมียก็เลยไม่ต้องไม่รู้จะทำยังไงอยู่กับยายเป็นยังแก่นะ หืมเมียไม่มีก็เพราะเอะ อาบน้ำไม่เป็นใครก็จะมาเอาเองล่ะเหรอ หือ ยายก็รักเอง ว่ายังไงก็ช่างไม่มีเถียงทำตาปริบปิ๊บปิ๊บ สมควรแล้วที่ที่อยู่กับยายจนแก่เลยยายไม่มีหลานแน่เพราะเองไม่มีเมีย หืม จริงไหมลูก เถียงมาสิ ว่าไม่จริง เถียงมา เถียงมาว่าไม่จริง หืมถ้าเองเถียงได้คนนั้นจะดังระเบิดเลย คนชอบใจจังเองจังเลย